นี่ครับมะม่วงแก้วครับผม มะม่วงแก้วบ้านๆพันธุ์พื้นเมืองเฮานะครับ ลูกใหญ่ นี่ พนักงานกำลังเก็บอยู่ไข่อยู่ก็เก็บ ใส่กระสอบเลย กระสอบใส่ขี้งัวเฮานี่ละมา เอาล้างอยู่ดอก นี่ นี่ครับผมอุ้ย มันจริงๆอันไม้ก็ก็ก็หล่นลงพื้นก็บ่แตกเพราะมันมันมีหญ้าอยู่
เอาไปดอง
เลือกเอาหมากแก่มันก็อมนะครับ นี่นี่ มะม่วงที่ปลูกธรรมชาติ หลายสิบปีแล้วครับผมอยู่นาครับ อยู่ อยู่ร้อยเอ็ดนะครับผม ให้ลูกออกพลังหน่อย ช่วยนะ เอาลองดูลูก เป็นบ่ เกาะนะ
มาลองมา
พ่อพ่อแหงน หน้าหลายกับ ชีวิน โอ้ยเฒ่าแล้ว
เดี๋ยวขอเกาะเอง ได้
ดึง
จะไปไม่ได้
แต่ว่าเอาลงทีละสองละสามได้บ่
บ่ได้หน่วยเดียวกัน <laughs> หนักหน่วยเดียวกันนะ
นะครับนี่พนักงานเก็บนะครับโอ้พุทธะ โอ
มดแดง้
ยางมันสิคูใส่ตาเด้อ
ที่บอกไม่ดี
นี่ครับ
ถ่ายเล่นๆไปแต่ว่าหนูไม่พูดนะ
คักหลาย พี่น้องธรรมชาติ ท้องไร่ท้องนาบ้านเฮาครับโอ้มึงพุด เมืองร้อยเอ็ดมันธรรมดา โอ้มักตาลก็มีพุทธะ โอ้ยอยากกินมักตาลอ่อนเด้พุ่นนะ พุ่นนะพุ่นนะพี่น้อง อึดบ่อยากแต่ต้นมักตาลก็หลาย พูด มีหลายต้น
มาสนุก
ต้นตาลเหลืออยู่ หกต้นนะครับผม ห้าต้นเออห้าต้น
เอาลงแขนนะ
สังเกตนะครับว่า
ตัดเสียงออกไปตัดออก
ดอกช่อรุ่นใหม่กำลังขึ้นนะครับ ในขณะที่หมากกำลังสีสุก แสดงว่าปีนี้เราจะได้สองรอบนะครับ มะม่วงสามฤดูแล้วนี่สองฤดูนี่ เดินไปนี่ครับได้อีกหน่วยหนึ่งยืดถึงเลยครับนี่ เอาบ่นี่ นี่นะครับ สดๆครับผม เอาบรรยากาศแบบนี้มาให้เบิ่ง โอ้ เต็มสอบแล้วครับ ว่าสิเอาไปเฮ็ดเป็นมะม่วงแช่อิ่มนะครับ แต่ว่าเราจะดองก่อน ดองแล้วเราก็ จังจังมาเฮ็ดเป็นแช่อิ่มนะครับ ผู้ใดมักดองก็ดองครับผมโอ้หน่วยนั่นใหญ่
บ่
อืม ใหญ่หลายจัมโบ้ครับเบิ่งซูมเบิ่งคักๆพี่น้อง โอ้เบิ่งเบิ่งสิลงให้เบิ่ง
ลงมาลงมา
เดี๋ยวต้องซื้อแนวกอมะม่วงไว้แล้ว คุณน่ะ อ้ามะม่วงแก้วโบราณ เอ้า กินส้มๆก็แซ่บนะครับ มันบ่เข็ดแข้วเด้อมะม่วงแก้ว กินส้มๆก็แซ่บ แต่ไคแน่นะครับ ปีที่แล้วนี่ เอ่อมดแดงหลายครับ นี่ได้ได้เต้นย่องๆย่องๆเก็บมะม่วงนะครับอยู่แถวนี้ ปีนี้บ่ค่อยมีมดแดง หรือว่าเขาเจ้าเอาไปเลี้ยงเบิดแล้วครับ นี่พี่น้อง อย่าไล่ตาเด้อครับเด้อ อยากจะเอาบรรยากาศไปให้เบิ่งนะครับ กล้องซ้ายแน่เต้นแน่ก็บ่ว่ากันเนาะ นะครับผม ลมเย็นครับ อากาศร้อน อยู่ในบ้านได้ออกมานานี่โอ้ยลมเย็นมีแต่ผูกเป ครับผม เนี่ย ต้นมะม่วงก็งามคลาสสิก สมัยพ่อเฒ่าพุ่นล่ะครับเพิ่นปลูกไว้ สมบัติไว้ให้ลูกหลานนะครับ เบิ่งพี่น้อง โอ้ยพุ่นน่ะ สุกคาต้นก็มีครับ โอ้ย มาเอาให้แน่นะ เบิ่ง เอามาให้ เอฟ ซี เบิ่งแน่นี่หมากสุกคาต้นนี่ เอาเร็วๆเร็วๆโอ้ท่านผู้ชมอย่าเบิ่งนี่ก้นซอด นี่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 โอ้ยสุกนี่ คักเลยนี่นี่นี่ต้นนั่นต้นนั่นเออ อ่านี่คือมะม่วงสุกคาต้นนะครับ เฮิมๆครับผม นี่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 ครับ อุ้ยมะม่วงสุกคาต้น <laughs> นี่ครับ
อ้าวดีเลยชอบมือ
หอม
เล็กน้อย
โอ้ยนี่นี่นี่ผู้นี้ผู้นี้ อ๋อโถเอ็นคอ เอาเอา สองเอาสามเป็นได้ไหนบ่ได้สาม
สอง ใส่สองหน่วย
มิกครับ อันนี้แยกนะลูก
วางไว้ตั้งหากนะลูกอย่าไปใส่กระสอบเด้อ
อันหมากมันสุกอย่าไปไปไปบี้ไว้น้ำเอาไว้ท้ายรถรถ
น้องจะไปกินเอาเมื่อเมื่อจะกินล่าง
คุณน่ะพี่น้องบ่น้อยเด้อครับพุ่น มันบ่น้อยเด้อครับ นี่ โอ้ยขอบคุณเพิ่นผู้เพิ่นขโมยเพิ่นบ่ขโมย <laughs> จัก ครับเดี๋ยวนี้บ้านเมืองมันเจริญแล้วครับเขาเจ้าบ่ลักของกันแล้ว เขาเจ้ามีหมากม่วงพันธุ์หมากม่วงหยังกินแล้วครับ
เอาแม่เดียว
อื้อคักหลายคักหลาย เอฟ ซี หลังจากขี่รถเที่ยว พาลูกเที่ยวพาครอบครัวเที่ยวแล้วก็มานาครับผมมาแวะ
น้ำเลยบอก
นะครับ
วางไว้มองยังโอ้ยต้องหัว
อันนี้อันนี้ก็สุกเด้อมิกเด้อนี่สุกน้อย กินใบข้าวก็แซ่บได้ครับ มักสุกกรอบหรือว่าสุก นุ่มนะครับ
ไม่เปลี่ยน
ได้เบิดเลยนี่ลูกสาวกำลัง เขาลอกมันแล้วก็เอาแขวมันดึง
โย เอ้ยมันต้องไกล
มันมันมันยาวกว่านะต้นมันต้นไม้มันเตี้ย ครับ สองเป็นได้ได
เบิ่งเบิ่งมันสิบ่แล้วแล้ว เดี๋ยวหัวนี่ น้องมีเสียว
อย่างแงนเด้อมันสิเข้าตา หล่นใส่หัวบ่เป็นหยังแต่ได้
ว่ามีปากหว่าแหละมีเด้
นี่ครับ
ยางได้ยาเด็ก เห็นแม่เก็บแล้วฟิน โอ้แม่ออกแรงได้ว่ามันไม่
นี่ครับพี่น้อง เอา ถ่ายคลิปมากันหกเจ็ดนาทีครับผม
โอ้หมกตาลก็มีโอ้หมกตาลอ่อน
แล้วเอาคลิปต่อไปสิถ่ายเรื่องใหม่ครับ เรื่องมะม่วงนี่เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเบิ่งนะบรรยากาศพี่น้อง ขี่รถลงมาในไหนาเลยนะครับมันแข็ง มันแรงครับ เบิ่ง
นี่แหละนะนกไป
อุ้ย
กินหมกม่วงด้วย
เบิ่งพี่น้อง
ยางให้ไหลแล้วสลัด
เป็นนะ อ่ะโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ